ประเด็นเรื่อง การซื้อขาย มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะครับรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์คาวาซากิ ZX10R นะครับผมของคุณโอมและก็คุณกิตนะครับผม ต้องบอกนะครับต้องชี้แจงนะครับคุณโอมว่าประเด็นตรงนี้ได้ทำการไกล่เกลี่ยหรือว่าได้เคลียร์กันหรือยัง
เราจะเล่าตั้งแต่ตอนที่ตกลงกันเลยนะครับผมก็คือเอาจริงรถบักงูสิงห์เนาะZX10ผมเนี่ยคือผมก็รักนะ
ครับผม ครับผม
แต่ด้วยความที่แบบ พี่เขาก็ผมก็รักเหมือนกัน
ครับผมเข้าใจผมเข้าใจ
ด้วยเราเห็นเขาแบบ ลำบากอะไรเงี้ยเขาทำช่อง YouTube มาด้วยกันเราก็สงสารอะไรเงี้ย
ครับผม
ก็เลยว่าจะมีแนวทางช่วยเขายังไง คือบางเรามีอยู่2คันเนาะเราคันนึงไม่ค่อยได้ขับอะไรเงี้ยเราก็เลยว่า จะเอารถเนี่ยให้แก ไปใช้ในการถ่ายคลิปแต่จะให้เฉยๆไปมันก็ยังไงอยู่ก็เลยคิดว่าเป็นการขาย
เพราะว่ารถบิ๊กไบค์ราคาไม่ได้คันละหมื่นสองหมื่นนะครับต้องมีค่า
ครับ
service ค่านู่นค่านี่ถ้าใช้ก็ต้อง service ต้องอะไรมันก็จะยุ่งยากเปล่าๆความคิดใช่ไหมครับก็คือทำการขายง่ายกว่าให้เอาไปใช้เลยแต่ว่า
ครับ ครับ ครับก็เลยขายไปในราคาผมพูด ราคาเลยแล้วกันนะมันถูก
เอาเป็นว่าราคาเอาเป็นว่าไม่ลง
ผมไม่บอกราคาแล้วกันนะครับ
detail ดีกว่า
ผมไม่ลงไม่ให้
ครับผมเอาเป็นว่าจำนวนหนึ่ง
จำนวนหนึ่งครับผมคราวนี้ก็ตกลงว่าจะผ่อนกันผ่อนเป็นซื้อขายแบบผ่อนก็จ่ายมาส่วนหนึ่งแล้วที่เหลือก็จะให้ผ่อน
ครับผม ครับผมเป็นการซื้อขายผ่อน
แต่สรุปแล้วก็ ไม่ได้จ่ายจ่ายมาให้ทีเดียวแล้วที่เหลือไม่ได้จ่ายเลยผมก็พยายามทวงทวงไปทวงไปแกก็ ผัดผัดผัดไปเรื่อยๆจนไม่ได้มาถึงจุดหนึ่งผมก็เลยแบบอดไม่ได้ก็เลยโพสต์ลงที่ Facebook นะครับ
อ๋อก็คือทำให้เกิดประเด็นร้อนตัวนี้ขึ้นมา